กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ครับอาจารย์นอตตี้พารวย วันนี้วันที่ สิบห้า และคืนนี้เรามีไลฟ์สดรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จนะ พรุ่งวันที่ สิบเจ็ด อาจารย์ก็ admit ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรีนะครับเพื่อส่องกล้องนะครับเพราะว่า คุณหมอนัดส่องกล้องวันที่ สิบแปด นี้นะครับก็คือว่าเมื่อวานตรวจ FIT test นะครับ นะเป็นพวกตรวจพวกอุจจาระในเลือด เลือดในอุจจาระอย่างเงี้ย คัดกรอง พวกมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยก็ผลปรากฏว่าขึ้น บวกนะครับนะขึ้นบวก positive เนาะขึ้นบวก ก็คุณหมอก็เลยต้องนัด ส่องกล้องว่าสาเหตุที่มีเลือดปนออกมาเนี่ยมันเกิดจาก อะไรนะครับเกิดจาก ออกตรงไหนอะไรก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าก็ คุณหมอก็เลยนัดส่องกล้องนะครับแล้วก็ขอให้ ทุกคนนะอวยพรให้อาจารย์ด้วยนะครับถามว่ามีความกังวลไหมก็มีความกังวลแต่ว่าก็ น่าจะเกิดจากอ่าเขาเรียกอะไรนะฤทธิ์สีหรือเปล่าเพราะว่าอาจารย์ก็แสบๆอยู่นะเวลาเขาทำธุระส่วนตัวนะครับก็ขอให้เป็นนั้น ขอไม่ให้เป็นอะไรร้ายแรงนะครับอืมนะขอบคุณทุกแรงใจที่ส่งเข้ามาอ่ะวันนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยกันครับ นะไปดูหน่วยกัน หน่อยวันนี้อาจารย์ชอบ เนี่ยดูก่อนอาจารย์ชอบเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับสามตัวมีเจ็ดหนึ่งสาม อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้าครับฟังอีกครั้งเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งเก้าเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคำอวยพรเดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันไลฟ์สดธูปปู่รัฐบาลไทยครับ สวัสดีนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ